สวัสดีค่ะ วันนี้ฮานอยจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์รหัสลับบางอย่างนะคะ ที่เราทุกคนจำเป็นต้องรู้ไว้ เพื่อที่จะหันมาดูตัวเองนะคะ ว่าเรามีรหัสลับนั้นหรือเปล่า นั่นก็คือเรื่องของกากบาทที่กลางฝ่ามือของเรานะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ากากบาทที่กลางฝ่ามือเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ได้มีมาโดยบังเอิญนะคะ ขอให้เรานะคะหงายฝ่ามือของเราออกมาดูว่าเรามีหรือไม่ และถ้ามีด้านซ้ายจะหมายความว่าอย่างไร มีด้านขวาจะหมายความว่าอย่างไรนะคะ วันนี้ฮานอยจะมาสรุปความให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะคะ เริ่มที่ข้างซ้ายก่อนเลยนะคะ สัญลักษณ์กากบาทที่กลางฝ่ามือด้านซ้ายนะคะ จะบ่งบอกว่าเราเนี่ยมีเซนส์ มีสัญชาตญาณ มีสัญญาณการรับรู้อารมณ์ ความรู้สึก สิ่งแวดล้อม หรือรายละเอียดต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ มีความอ่อนไหวมากๆ เปรียบเสมือนฟองน้ำนะคะ ที่สามารถดูดซับพลังงานได้รอบทิศทางเลย เพราะว่ามือซ้ายนะคะ เปรียบเสมือนอดีตนั่นเองนะคะ อดีตนั่นหมายความว่าคนที่มีกากบาทที่ฝ่ามือด้านซ้ายนะคะ มิใช่ผู้ที่เพิ่งเคยเกิดนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณนั้นได้สั่งสมทานศีลภาวนา บารมีมานับภพนับชาติมิถ้วนนะคะ และได้ปวารณาตนหรือตั้งอธิษฐานจิตในการที่จะมาเกิดในภพชาตินี้เพื่อทำการสร้างบารมี นั่นคือที่มาของการที่คุณคือผู้ถูกเลือกนั่นเองนะคะ ถูกเลือกให้มาทำภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีงามด้านใด การช่วยเหลือผู้คนนะคะ เป็นแสงสว่าง ให้ผู้คนพ้นจากความทุกข์ มาเป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือแม้กระทั่งมาเป็นจิตอาสาเพื่อจรรโลงสังคมจรรโลงโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านสิ่งดีงามใดๆนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่ากากบาทด้านซ้ายนั้นหมายถึงผู้คนที่เกิดการเวียนว่ายนะคะ เกิดการตั้งใจที่จะมาสร้างบารมีความดีงามนั่นเองนะคะ แต่ว่าชีวิตของผู้ที่มีกากบาทที่กลางฝ่ามือด้านซ้ายนะคะ มักจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นนะคะ จะถูกผลักให้ไปเจอกับวิกฤตชีวิตเสมอ ผลักให้ไปเจอกับเหตุการณ์ที่ทุกข์ยากลำบาก เพื่อที่เราจะได้ทำการเรียนรู้ได้อย่างกระจ่างแจ้งด้วยตนเอง ได้เข้าไปประสบพบเจอกับเรื่องราวแห่งความทุกข์นะคะ เพื่อที่จะได้ทำการเปล่งประกายแสงที่ถูกปิดทับไว้ แต่ในท้ายที่สุดนะคะ ผู้ที่มีกากบาทฝ่ามือด้านซ้าย ก็จะเกิดการตื่นรู้นะคะ แล้วก็นำพาตัวเองยกระดับขึ้นไป เพื่อไปสร้างบารมีให้ได้อย่างที่ได้ตั้งใจไว้นั่นเอง คราวนี้มาถึงด้านขวามือบ้างนะคะ ใครที่มีกากบาทที่มือขวานะคะ มือขวาเนี่ยจะบ่งบอกถึงปัจจุบันชาติของเรานะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะเพิ่งเคยสังเกตเห็น อาจจะเป็นร่องรอยที่ลึกชัดเจน หรือแม้กระทั่งเป็นร่องรอยจางๆก็ตาม ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่ากากบาทที่ฝ่ามือด้านขวา นั้นจะโชว์ขึ้นมาเมื่อบารมีคุณเกิดการสั่งสมจนเต็มนะคะ นั่นหมายความว่าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจและเพียรปฏิบัติอย่างดีงามในภพชาติปัจจุบันนะคะ จนกระทั่งเมื่อสัญลักษณ์นี้โชว์ขึ้นมา นั่นหมายถึงว่าคุณเต็มพร้อมแล้วนะคะ คุณจะได้รับพรพิเศษในการเป็นผู้สร้างและการมีวาจาสิทธิ์นะคะ แล้วข้อดีคืออะไร ข้อดีก็คือการเป็นผู้สร้างเนี่ยนั่นหมายถึงคุณสามารถสร้างสรรค์สิ่งใดก็ได้ที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นในทางโลก ในแง่ของธุรกิจ การทำงาน ความรัก หรือสิ่งใดๆที่คุณปรารถนา เทวดาจะรักสนับสนุนนะคะ และให้พรกับคุณให้ได้มีความสมหวังนั่นเองนะคะ และในแง่ของวาจาสิทธิ์ก็เช่นเดียวกันนะคะ ผู้ที่มีกากบาทที่ฝ่ามือด้านขวา คือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในภพชาตินี้นะคะ คุณจะได้รับพรเป็นวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเกิดการเจรจาต่อรองใดๆนะคะ คุณก็จะมีเสน่ห์นะคะ มีผู้คนรับฟังนะ สามารถโน้มน้าวจิตโน้มน้าวใจผู้คนให้คล้อยตามได้นะคะ อันจะนำพามาให้คุณนั้นเกิดความสมปรารถนาอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ข้อนี้เนี่ยให้ทุกคนต้องระวังไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เรามีวาจาสิทธิ์เนี่ยมันก็คือดาบสองคมนั่นเองนะคะ คุณพูดสิ่งใดสิ่งนั้นมักจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าผู้ที่มีกากบาทที่ฝ่ามือด้านขวา คุณต้องมีสติในทุกคำพูดที่ได้เปล่งออกไป เพราะสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงอย่างที่คุณพูด ไม่ว่าคุณจะมีโทสะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มีความโกรธ มีความโมโห พยายามมีสติ อย่าใช้คำรุนแรง อย่าสาปแช่ง อย่าด่าทอนะคะ เพราะสิ่งร้ายๆเหล่านั้นมักจะเกิดขึ้นจริงนะคะ คุณต้องระวังในข้อนี้ด้วยนะคะ โอเค ก็ถือว่าไม่ว่าจะเป็นด้านขวาหรือด้านซ้ายใดๆก็ตาม ให้รับรู้ไว้เลยนะคะ ว่าเราคือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นของเก่าหรือบุญกุศลที่เราเพิ่งสร้างใหม่ ก็เป็นสิ่งดีงามที่เกิดประโยชน์ทั้งส่วนตนนะคะ แล้วก็ให้เราสร้างความดีสร้างสมบารมีให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยนะคะ เพื่อจรรโลงโลกใบนี้ให้สวยงามเนาะ ยังไงผู้คนที่ สนใจในศาสตร์ของจิตวิญญาณและการปฏิบัตินะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ และหากใครที่มีกากบาทที่ฝ่ามือด้านใด ก็ช่วยคอมเมนต์นะคะ แบ่งปันให้ได้รับรู้รับทราบกันด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ